ช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูภาพบรรยากาศของงาน World HAPEX สองพันยี่สิบห้า นะคะที่มีการจัดพิธีในการปิดลงอย่างยิ่งใหญ่นะคะเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นการส่งท้ายความสำเร็จของงานที่จะจัดแสดงสินค้าฮาลาลระดับนานาชาติค่ะ เมื่อวานนี้นะคะถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการจัดงานแสดงสินค้าและการประชุมสัมมนานานาชาติด้านฮาลาล สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีการจัดขึ้นตรงศูนย์ประชุมนานาชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งเขามีจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ภายในงานค่ะจะเป็นพิธีปิดนะคะก็จะมีกิจกรรมที่สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่มาเข้าร่วมงานค่ะไม่ว่าจะเป็นการขับร้องอนาซีดการแสดงบนเวทีแล้วก็การประกาศผลนะคะพร้อมกับมอบรางวัลร้านค้าฮาลาลดีเด่นภายใต้แนวคิดการพัฒนาและส่งเสริมผลิตภัณฑ์ฮาลาลสู่ระดับสากลโดยไฮไลท์สำคัญก็คือการแข่งขัน World HAPEX Tea Tarik Champion สองพันยี่สิบห้า ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติกันอย่างล้นหลามมีการนำเสนอเสน่ห์ของวัฒนธรรมเครื่องดื่มฮาลาลในรูปแบบที่สนุกสนานแล้วก็สร้างสรรค์ค่ะ
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าการจัดงานในครั้งนี้นะครับได้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายของผู้ประกอบการหน่วยงานภาครัฐเอกชนนักวิชาการรวมไปถึงผู้ที่สนใจจากหลายประเทศครับโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับได้มีการเล็งเห็นถึงศักยภาพของผลิตภัณฑ์ฮาลาลนะครับที่เป็นทั้งเรื่องของอาหารเครื่องสำอางยาการท่องเที่ยวสปารวมไปถึงการบริการฮาลาลที่มีคุณภาพสูงซึ่งสอดคล้องตามหลักศาสนาอิสลามและก็สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้นอกจากนี้นะครับก็ภายในงานยังมีการเสวนาด้านวิชาการอาหารฮาลาลนะครับทั้งในและก็ต่างประเทศได้มีการเปิดมุมมองใหม่ๆในด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมฮาลาลและแนวทางเศรษฐกิจฮาลาลที่ยั่งยืนเป็นการตอกย้ำบทบาทของจังหวัดสงขลาในฐานะศูนย์กลางฮาลาลอาเซียนได้อย่างเต็มภาคภูมิเลยทีเดียวครับ